อันนี้เป็น ปัญหาของคนปฏิบัติ ซึ่ง ถ้า พูดกันจริงๆมันอาจจะยาวแต่ผมขอสรุปสั้นๆนะครับคำถามคือบอกว่าเมื่อเจริญสติก่อนนอนมีสติรับรู้ลมหายใจแล้วรู้สึกว่าเหมือนหลับๆตื่นๆทั้งคืนคือตาแข็งนะแล้วก็ใจเนี่ยมันพะวงกับการปฏิบัติจนกระทั่งไม่พักสงบนะคอยแต่จะรู้ ลมหายใจเนี่ยเป็นภาวะที่ถูกต้องไหมมันไม่ถูกเท่าไหร่นะคือแต่ช่วงเริ่มต้น ฝึกมีอะไรแบบนี้บ้างต้องผ่านด่านแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของคนที่ยัง ไปไม่ถึงจุดที่ มันอิ่มตัวจริงๆมันเสถียรแล้วนะถ้าเสถียรแล้วเป็นยังไง คือเรานึกถึงลมหายใจเนี่ยด้วยอีกอาการหนึ่งที่ไม่พะวงถึงลมหายใจนะแต่จะรู้เอาความรู้สึกสบายๆเป็นตัวตั้งเอาพูดง่ายๆนะคุณไม่ได้ ให้ความสำคัญ แก่ การปรากฏของลมหายใจ ในแบบจริงจัง แต่จะเอาจิตสบายๆเป็นตัวตั้งให้ความสำคัญกับจิตสบายๆนะที่มันไม่มีหน้าตาไม่มีตัวตนไม่มีบุคคลเนี่ยว่าเป็นใครเป็นผู้นอนหรือว่า และที่สำคัญ ต้องไม่อยากนอนหลับให้ได้เร็วไม่อยาก ได้ความสงบไม่อยากรู้ลมหายใจให้ชัดความอยากเนี่ยนะตัดไปให้หมดเหลือแต่จิตที่สบายๆที่ไม่อยากนะเป็นตัวตั้งเสร็จแล้วเอาความปรากฏของลมหายใจเป็นเหมือนเสมือนกับ background ที่คอยช่วยคล้ายๆกับเป็นดนตรีคลอนะให้ฟังรู้สึกสบายๆแล้วก็เหมือนกับเพลินๆนะตรงนี้แหละที่มันจะ ช่วยให้การเจริญสติในท่านอนของคุณเนี่ยเหมาะสมกับไอ้นิทรารมณ์นะครับหรือว่าไอ้ท่านอนที่มันกำลังจะต้อง หลับไหลในชั่วคืนนั้น